คนหัวขาวหนวดยาว ขี่ม้าขาว เหาะมากลางเมืองเชียงใหม่ นั่นคือพระศรีอริยะเมตไตร วันนี้จะขอนำเรื่องหลวงปู่ใหญ่ พระครูโลกอุดร หรือพระครูเทพวิเศษในด้านลูกศิษย์ท่านว่ามีใครบ้าง รวมถึง สิบแปด พระอรหันต์ที่ทางจีนนับถือ แท้จริงยังมีชีวิตอยู่ พร้อมคาถาของหลวงพ่อโต หลวงพ่อโอภาสี คาถาท่านพญายม คาถาท้าวเวสสุวรรณ และอื่นๆล้วนสุดยอด ถ้าทำจริง ใครจะลงทุนส่งปฐมมรรคไปป่าหิมพานต์ หาความรู้จริงเรื่องพญานาค เพื่อทำสุดยอด สารคดีของโลก ซึ่งเรื่องของหลวงปู่ใหญ่ หรือพระครูเทพผู้วิเศษนี้ ก็ตรงกับคติความเชื่อของชนชาวจีนโบราณ ที่นับถือกันว่า ยังมีพระอรหันต์ผู้ทรงคุณวิเศษดำรงขันอยู่มา แต่ครั้งพุทธกาลเป็นจำนวนมาก โดยชื่อคณะสิบแปดพระอรหันต์ หรือจับโป้ยหล่อหัน มีพระปินโทโล หรือพระปินโทน ภารทวาส เถระอรหันต์ เป็นประธานสถิต อยู่ณอมรโคยานทวีป ซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งที่สองขนาบอยู่กับโลกของเรา พร้อมด้วยพระอรหันต์ที่เป็นศิษย์จำนวนหนึ่งหกหมื่นรูป บางครั้งก็ไปพำนักอยู่ที่เขาคันธมาศ ณ ป่าหิมพานต์ ในคัมภีร์อโศกาวทานได้ระบุว่า พระครูโลกโอดรที่ปฐมมรรค เห็นในนิมิตท่านร่างใหญ่สูงมาก ผิวคล้ำจีวรคล้ำ แต่ปิดบังใบหน้าไว้ไม่ให้เห็น ได้พบท่านตั้งแต่ปฐมมรรคอายุสิบห้าปี มีกายดุจพระปัจเจกพุทธเจ้า ผมยาวเลยบ่า ผิวหนังย่นใส เล็บมือยาว หนวดเครายาวดุจกระสี รูปร่างสูงใหญ่ ใบหูกับหนังทั้งสองย่นยานมาก ยามเหาะเหิน ประดุจพญาหงส์ ยามก้าวย่าง ดุจพญาราชสีห์ ยามเปล่งวาจา พลังเสียงมีตบะอำนาจมาก แม้พระเจ้าอโศกเองยังไม่กล้าทัดทาน จีวรที่ครองก็เก่าค่ำคร่า มีสีกรักเข้ม คณะพระโลกอุดรแปลว่าพระเหนือโลก พระในดงศิษย์ของหลวงปู่จะมีอภิญญาสูง เช่นหลวงปู่อิเกสาโร หรือหลวงปู่เดินหน แห่งเทือกเขาตะนาวศรี หลวงพ่อพรหมโพ อาจารย์ของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า ได้แก่หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน หลวงปู่แสงวัดมณีชนขัน หลวงปู่เชยวัดราชบำรุง หลวงพ่อพระอุปคุต อาจารย์ของหลวงปู่คำคณิง วัดถ้ำคูหาสวรรค์ จังหวัดอุบล หลวงปู่พรหมจิรปุญโญ วัดประสิทธิธรรม จังหวัดอุดรธานี ครูบาขาวปี วัดพระพุทธบาทผาหนาม จังหวัดลำพูน หลวงปู่บุตรดาถาวโร หลวงพ่ออุตตมะ ท่านพ่อลี วัดอโศการาม หลวงปู่แจ้งชาญแห่งเขาใหญ่ดงพญาเย็น หลวงพ่อดำในดงเป็นต้น ศิษย์ของหลวงปู่มีทั้งพระไทย พระจีน พระทิเบต พระพม่า พระมอญ พระลาว พระศรีลังกา และพระอินเดีย ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดก็คือ ท่านปรมาจารย์ตักม้อ หรือท่านพระโพธรรม ปรมาจารย์แห่งลัทธิเซน ถ้าประเทศไทยในปัจจุบันก็มีหลวงปู่มั่น พระบุรพาจารย์แห่งสายกรรมฐาน หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกา หลวงพ่อโอภาสีอาสมบางมด หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค หลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน หลวงปู่กองวัดสะมณฑล หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง และหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันเป็นต้น คาถาสมเด็จโตนี่สวดชินบัญชร ให้ได้วันละหนึ่งจบ หรือคาถาสมเด็จวันละสามจบ บทไหนก็ได้มีหลายบท เช่นพุทธพุทธา พุทเทพุทโธ พุทธังอรหัง พุทโธ อิติปิโสภควา นะโมพุทธายะ คาถาหลวงพ่อโอภาสีนี่สวดคาถาที่เรารู้จักกันดีว่า อิติสุขโต อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปฐวีคงคา พระภูมิเทวา ขมามิหัง ใช้ได้หลายทาง และพระคาถาอีกหลายๆบท ที่นิยมใช้กันตามมาแต่โบราณกาล ก็มีความศักดิ์สิทธิ์มาก เช่นมงกุฎพระพุทธเจ้า อาวุธพระพุทธเจ้า จักรแก้วพระพุทธเจ้า ข่ายเพชรพระพุทธเจ้า และปรมีสามสิบทัศเป็นต้น คาถาท่านท้าวพญายมราชผู้เป็นใหญ่แห่งยมโลกที่จะแนะนำให้ใช้อีกบทนั่นก็คือ คาถานิพพานจุติ ที่ว่าปโตเมตัง ปรชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตตะนิสุขโตจุติ ที่มีคนฟื้นจากความตายมาเล่าว่า ได้คาถาบทนี้มาจากท่านท้าวพญายมราช อันนี้เป็นความจริง เพราะได้ถามหลวงปู่ทวดแล้วไว้สวดเพื่อป้องกันภัยพิบัติได้ ถ้าดวงใครยังไม่ถึงคาดก็อาจแคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นจากเงื้อมมือแห่งพญายมราชได้ ซึ่งหลวงปู่ทวดกล่าวถึงเรื่องดวงว่า กรรมกำหนดดวง ดวงกำหนดคนคนกำหนดธรรมชาติธรรมชาติกำหนดโลกโลกกำหนดจักรวาล จักรวาลกำหนดโลกวิญญาณ โลกวิญญาณดำเนินตามกฎแห่งกรรม และรองรับดวงวิญญาณทุกดวง วงเวียนดังนี้ไปตลอดกาล จนกว่าจะบรรลุถึงพระนิพพานอันเป็นบรมสุข คาถาของท่านท้าวเวสสุวรรณ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อรหังสุขโต นะโมพุทธายะ บทนี้ใช้กันผีกันคุณไสยกันอันตรายต่างๆได้ สุดท้ายคือบทพญาธรรมิกราชที่ว่า พุทโธ ดัสสะภควาธัมโมโสภควา สังโฆโสภควา ธรรมิกราชา ชัมพูทีเป กะเลยุกเข มนุสสานัง พหูยักขะ ปิสาเจวะ ปะลายันติสวดเพื่อป้องกันโรคระบาด ใช้เสกน้ำมนต์ให้สัตว์และคนดื่มกินเพื่อป้องกันโรค แต่ถ้าเป็นมาแล้วต้องใช้ยาสมุนไพร กับคาถาปราบโรคโดยเฉพาะ ทั้งสามบทเหมาะกับยุคนี้สมัยนี้เป็นอย่างยิ่ง และที่นับถือกันมากในวงของผู้ปฏิบัติธรรม ก็คือหลวงปู่ใหญ่หรือพระครูโลกเทพอุดร ที่ในตำราพระเวทของไทย คัมภีร์พุทธมนต์ของสมเด็จ พระนพรัตน์วัดป่าแก้ว พระอาจารย์ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราชระบุไว้ว่า ตำราสร้าง พระภัคคัมบดีปิดตาหรือปิดทวาร และพระประจำดวงจาก ไม้โพเกาะนี้ เป็นของพระครูเทพผู้วิเศษ โดยพระปิดตาหรือพระปิดทวารทั้งเก้านี้ เป็นสัญลักษณ์แห่งการเข้านิโรธสมาบัติของพระอรหันต์ และบุคคลใดได้ทำบุญ หรืออย่างน้อยได้กระทำการบูชาพระอรหันต์ที่กำลังเข้านิโรธสมาบัติ หรือเพิ่งออกจากนิโรธสมาบัติ จะช่วยอำนวยผลให้บังเกิดบุญโชคลาภเป็นอย่างมาก และได้รับผลอย่างรวดเร็วเป็นพิเศษอีกด้วย อีกทั้งยังอำนาจแห่งการเข้านิโรธสมาบัติของพระอรหันต์ ยังผลให้เกิดนิรันตราย ความปลอดภัยอย่างสูงสุดอีกด้วย ซึ่งเรื่องของหลวงปู่ใหญ่หรือพระครูเทพผู้วิเศษนี้ ก็ตรงกับคติความเชื่อของปิตาน ที่นับถือกันว่ายังมีพระอรหันต์ ผู้ทรงคุณวิเศษดำรงขันอยู่มาแต่ครั้งพุทธกาล โดยชื่อคณะสิบแปดอรหันต์ หรือ จับโป้ยหล่อหัน มีพระปิ่นโทโล หรือพระปิ่นโทนภารทวาสเถระอรหันต์เป็นประธานสถิตอยู่ณอมรโคยานทวีป พระอภิญญาหลังยุคพุทธกาลส่วนใหญ่ ก็เป็นศิษย์ของท่านทั้งนั้น เพราะท่านได้รับมอบหมายจากพระพุทธองค์ให้เจริญอิทธิบาทภาวนา ดำรงขันอยู่เพื่อดูแลค้ำจุนพระพุทธศาสนาจนกว่าจะครบ ห้าพัน ปี ซึ่งเรื่องเจริญอิทธิบาทภาวนานี้เป็นวิสัยของผู้สำเร็จฌานสมาบัติชั้นสูง บรรลุซึ่งอภิญญา แม้แต่พระฤาษีที่มีฤทธิ์มากก็สามารถอยู่ได้หลายพันปีหรือเป็นหมื่นปีแต่ส่วนใหญ่ก็จะปล่อยไปตามธรรมชาติและมีพระพุทธดำรัสตัดพยากรณ์ไว้แล้วว่า พันปีแรก จะมากด้วยพระอรหันต์จตุปฏิสัมภิทายาน พันปีที่สองจะมากด้วยพระอรหันต์อภิญญาหก พันปีที่สาม จะมากด้วยพระอรหันต์วิชาสาม พันปีที่สี่จะมากด้วยพระอรหันต์สุขวิปัสสโก พันปีที่ห้าจะมากด้วยพระอนาคามีพระสกิทาและพระโสดาบัน ซึ่งนี่ก็ใกล้เข้าสู่ยุคแห่งพระวิชาสาม กำลังจะสิ้นยุคสู่ แห่งพระอภิญญาแล้ว และต่อไปสติปัญญาคนจะซามลงกิเลสคนจะมากขึ้นหลงไหลในวัตถุมากขึ้นแก่งแย่งกันมากขึ้น ลุ่มหลงกันมากขึ้นก็เกิดภัยพิบัติมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งก็เริ่มปรากฏแล้วและจะหนักมากเรื่อยๆ ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์ก็ได้ทรงพบกับหลวงปู่และมีพระราชศรัทธาอย่างยิ่ง ถึงกับทรงหมอบกราบแทบบาททั้งสองของหลวงปู่ พร้อมกับทรงจุมพิตที่บาททั้งสองและตรัสว่า การได้เห็นซึ่งพระคุณเจ้า ซึ่งเป็นพระอรหันต์แต่ครั้งพุทธกาล ทำให้หม่อมฉันได้ระลึกถึงซึ่งพระพุทธคุณเป็นอย่างยิ่ง เสียดายนักที่หม่อมฉันไม่มีโอกาส ได้เข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า แต่กระนั้น การได้พบพระคุณเจ้าก็ทำให้หัวใจของหม่อมฉันพองโต เปี่ยมไปด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง และพระองค์ก็ได้ทรงดำรัสถามพระเดชพระคุณหลวงปู่ว่าเพราะเหตุใด พระคุณท่านจึงดำจนถึงปัจจุบัน ซึ่งหลวงปู่ได้ตอบไปว่าการที่อาตมาภาพดำรงกายสังขารอยู่จนทุกวันนี้ ก็เนื่องด้วยได้รับพระพุทธบัญชา ให้อยู่ดูแลศาสนาจนกว่าจะครบ ห้าพัน ปี นอกจากที่พระเจ้าอโศกมหาราช จะได้ทรงพบกับหลวงปู่แล้ว พระองค์ก็ยังเป็นศิษย์ของพระอุปคุตมหาเถระเจ้าอีกด้วย พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระผู้เป็นประธาน สังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่สาม กับพระโสนะพระอุตตะ ที่เป็นพระธรรมทูตสายสุวรรณภูมิสมัยพระเจ้าอโศกก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่ใหญ่ และบทยอดพระกันไตรปิฎกกับบทพระอาการวัตตาสูตรก็เกิดขึ้นโดยเหล่าพระอรหันต์จตุปฏิสัมภิทายานในสมัยนั้น ร่วมกันร้อยกองขึ้นตามพุทธบัญชา เพื่อเกื้อกูลแก่เวไนยสัตว์ มีได้พลาดไปสู่อบายภูมิตกทอดมาสู่เมืองไทยครั้งสมัยทวารวดียุคสุวรรณภูมิใช้สวดเพื่อสืบชะตาบ้านเมืองสืบอายุกลับชะตาร้ายให้เป็นดี แก้สัพพเคราะห์สมปรารถนาทั้งปวง ซึ่งนิยมสวดมากครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานีเปิดเมืองสวรรคโลกซึ่งปัจจุบันนี้ท่านพระอุปคุตก็ยังดำรงขันอยู่เพราะท่านก็เป็นศิษย์ของหลวงปู่ใหญ่ด้วยเช่นกัน ศิษย์ของหลวงปู่มีทั้งพระไทยพระจีน พระทิเบตพระพม่าพระมอญพระลาวพระศรีลังกาพระอินเดีย ที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ก็คือท่านปรมาจารย์ตักม้อ หรือท่านพระโพธิธรรมปรมาจารย์แห่งลัทธิเซน ถ้าประเทศไทย ในปัจจุบันก็จะมี หลวงปู่มั่นพระบุรพาจารย์แห่งสายกรรมฐาน หลวงพ่อกบวัดเขาสาริกาหลวงพ่ออุภาสีอาสมบางมด หลวงปู่ศรีวัดถ้ำเขาบุญนาค หลวงปู่มุนวัดบ้านจานหลวงปู่กองวัดสะมณฑล หลวงพ่อฤาษีวัดท่าซุง และหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวัน ท่านปรมาจารย์ตักหมอปัจจุบันนี้จู คอยช่วยหลวงปู่ดูแลศาสนาในจีนและญี่ปุ่น เหมือนพระอุปคุตที่ช่วยหลวงปู่ดูแลศาสนาในลาวเขมรพม่าและไทย ซึ่งลักษณะแห่งรูปขันธ์ของพระเดชพระคุณหลวงปู่จริงๆนั้น ในคัมภีร์อโศกาวทานระบุว่า มีกาดุจพระปัจเจกพุทธเจ้า ผลยาวเลยบา ผิวหนังย่นชราแต่ผ่องใส เล็บมือยาวหนวดเครายาวดุจกระสี รูปร่างสูงใหญ่ ใบหูกับหนังทั้งสองหย่อนยาน ยามห่อเหินประดุจพญาหงส์ ยามก้าวย่างดุจพญาราชสีห์ ยามเปล่งวาจาพลังเสียงมีตบะอำนาจมาก แม้พระเจ้าอโศกเองก็ยังไม่กล้าทัดทาน จีวรที่ครองก็เก่าค่ำคร่า มีสีกรักเข้ม พระในสายของหลวงปู่จะเป็นพระอภิญญาล้วนๆ เนื่องจากท่านเป็นผู้นำสายอภิญญาในยุคพันปีที่สอง จะมากด้วยพระอภิญญานั่นเอง ศิษย์ของท่านมีทั้งนอกดงในดงเรียกว่า คณะพระโลกอุดร แปลว่าพระเหนือโลก ถ้าเป็นพระนอกดงจะแสดงฤทธิ์มากไม่ได้ เพราะจะทำให้คนติดฤทธิ์ และศิษย์ของหลวงปู่ก็จะมีอยู่หลายระดับ ในดงศิษย์ของหลวงปู่ก็จะมีอภิญญาสูงมาก เช่นหลวงปู่อิเกสาโร หรือหลวงปู่เดินหนแห่งเทือกเขาตะนาวศรี หลวงพ่อโปร่งโพอาจารย์ของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่า หลวงพ่ออุปคุตอาจารย์ของหลวงปู่คำคณิง หลวงปู่แจ้งชาญแห่งเขาใหญ่ดงพญาเย็น และหลวงพ่อดำในดงเป็นต้น คาถาที่ถ่ายทอดมีมากมายหลายบท เพราะคาถาเป็นคู่มือในการฝึกอภิญญาเบื้องต้น เป็นอุบาย ในการฝึกสมาธินั่นเอง แต่ที่นิยมกันก็คือ บทมงกุฎพระพุทธเจ้า ใช้บทนี้เพราะท่านมาสั่งอาตมาเอง และเคยพาอาตมาไปดูแผ่นศิลาทองคำจารึก พระคาถาบทนี้ สถานที่ก็ที่ทางเข้า พระทุสเจดีย์บนพรหมโลก ซึ่งมีความศักดิ์สิทธิ์ บทที่ท่านพระอาจารย์ชาญณรงค์สิริสมบัติ หรือท่านอภิชิโตภิกขุศิษย์ของหลวงตาดำในดงรูปหนึ่งนำมาถ่ายทอดเพื่อใช้รักษาโรค นั่นก็คือสามุหคัมภีรัง อโจระพยัง อเสสโต โสภควาพุทโธ หยุด ธัมโมหยุด สังโฆหยุด โรคภัยทั้งหลายจงหยุด หยุดด้วยนะโมพุทธายะ หรือหากใครอยากพบท่าน ก็สวดยอดพระกันตปิฎกบ่อยๆ แล้วอธิษฐานเอา หรือจะสวดพระอาการ วัตตสูตรก็ดี มีอานุภาพและอานิสงส์สูงมาก เวลาสวดถ้าสมาธิดีๆ จะเห็นรังสีทองคำสว่างจ้า พุ่งลงมาจากเบื้องบน เป็นกระแสบารมีของพระรัตนตรัย และของเบื้องบนตั้งแต่พระนิพพาน และพรหมโลกชั้นสุทธาวาสทั้งห้า ลงมาคลุมทั่วบริเวณที่เราสวด